สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ EP นี้ครับก็มาดูกันต่อครับกับเจ้า Civic นะครับ FD นะครับก็ไปถึงไหนกันแล้วตอนนี้นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่นะครับผม ตอนนี้ พ่นสีพื้นเพิ่งเสร็จนะครับไล่เก็บรายละเอียดโป๊แต่งอะไรต่างๆนะครับทั้งพองทั้งอะไรนะตัว body รถนะครับไล่เก็บหมดเลยนะ นี่นะฮะ เป็นยังไง ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จากตอนแรกนะพวก บางโคลนก็จะมีเป็นหลุมเป็นรอยเคาะรอยอะไรเนาะก็หายไปแล้วนะฮะตอนนี้ หลังคา เรียบหรูเหมือนเดิมนะครับเรียบเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ สว่างเกินป่ะอ๋อนี่แสงได้พอดี ก็เป็นเรียบๆหายแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพ่นสีอะไรเสร็จก่อนนะครับเมื่อเอาออกมาก็จะแกะเอากระจกออกนะแล้วก็ปะมัน นี่เห็นไหมครับมันน้ำมันไหลเข้ามานะครับช่องน้ำมันไหลเข้า นะ มันหยดติ้งติ้งติ้งเลยเราต้องเก็บทำความสะอาดอีกอยู่ดีนะครับ ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ มันเหมือนมันไม่แน่นนะครับแค่เสียงเคาะๆมันก็เหมือนกับไม่แน่นละนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับคือ เขา น่าจะ ทำอันนี้มายาไม่ค่อยดีนะครับยากระจกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ หรืออาจจะเสื่อมก็ไม่รู้นะครับเนาะ นี่ด้านท้าย ของคันนี้นะครับ เป็นยังไง เนาะ นี่นะเละเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเลย นี่ก็ทำมาแล้วนะครับ นะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว วันนี้วันที่ 22 กันยายนนะครับวันอังคาร ก็ฝาท้ายก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับไล่มันพองหมดเลยนะก็ขัด นะครับตอนแรกสีเดิมมามันเป็นสีเป็นเม็ดๆพองๆก็ขัดปั่นปั่นปั่นแล้วก็พ่น ใหม่นะครับโป๊แล้วก็พ่นใหม่ นะไม่งั้นเดี๋ยวใช้ไปนานๆมันจะ ขึ้นผดอีกนะครับขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วมันก็จะดูไม่สวยนะครับ นี่นะฮะดูรอบๆ คันนี้กันชนท้ายเขาอยู่นี่นะครับกันชนท้ายถ้าได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงกว่าแล้วพรุ่งนี้น่าจะได้เริ่ม กันชนท้าย ประมาณนี้นะกันชนหน้าอยู่ไหนวะ กันชนหน้าน่าจะเสร็จแล้วมั้งครับ แต่หาไม่เจอ <laughs> นะครับ นี่อัปเดตนะครับอัปเดตสั้นๆคลิปนี้สั้นๆงานสีไม่ค่อยได้ ยาวถ่ายยาวอะไรมากมายนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยว ตั้ม เดี๋ยวแกะนี่ออกเด้อ แกะนี่ออกแล้วขัด ก็เอานี่ออกเลย บอกช่างเขาออกเลย นะ ไอ้คิวรีดน้ำนะครับมีก็เหมือนไม่มีนะ เพราะมัน ไม่รีดแล้วนะครับมัน คิ้วเขาเรียก คิ้วร่องน้ำ <laughs> เปื่อยหมดละ <laughs> ตามนั้นนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะก็เป็นความคืบหน้านะครับเพราะว่าไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็ระหว่างรอสีแห้งก็เพิ่งพ่นสี สีพื้นไปนะครับพ่นสีพื้นไปประมาณนี้นะนี่นะครับ ไม่มีอะไรละนะครับนี่กระชนหน้าเขาอยู่นี่อ๋อยังไม่เสร็จนะครับกระชนหน้าอยู่นี่นะครับนี่เป็นไง นะ ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย